อ่ะ มาที่เรื่องของวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ ในหลายพื้นที่นะคะ เรื่องของการระบายน้ำค่ะซึ่งคุณวิโรจน์ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตงบประมาณสำนักระบายน้ำนะคะ
ครับ
ครับ
ปัญหาหลักๆอยากให้สรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกทีค่ะ
อืม
คุณวิโรจน์
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับกทมครับ
คือคืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ก่อนงบงบของสำนักระบายน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับการระบายน้ำทั้งหมดที่แฝงอยู่ในตัวสำนักงานเขตต่างๆทั้งห้าสิบเขตเนี่ยนะครับ ก็อยู่ราวๆสัก เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ คราวนี้ปัญหาที่แท้จริงที่ผ่านมาเนี่ยเอางี้ก่อนเราตัดพวกค่าใช้สอย เงินเดือนข้าราชการไปเนี่ยไอ้เงินก้อนนี้มันไม่ได้เหลือเยอะครับ
ครับ
และยิ่งปรากฏว่า
ค่ะ
ในปีงบประมาณนี้ปีหกหกเนี่ยจะต้องไปชดใช้คืนนะเงินสะสมที่ยืมมาเมื่อปีหกสี่ด้วยนะครับซึ่งในนี้เป็นไปตามกฎหมายเข้าใจว่าประมาณสักสามร้อยกว่าล้านมันทำให้งบประมาณในส่วนนี้มันถูกพร่องลงไปอีก
อืม ค่ะ
ของสำนักการระบายน้ำซึ่งปกติก็มีอยู่จำกัดอยู่แล้วเราอย่าคิดว่า
อืม
เจ็ดพัน ล้านอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะนะครับพอหักเงินเดือน
ครับ
ค่ะ
ข้าราชการหักค่าใช้สอยที่จำเป็นต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่อ่ะพูดง่ายๆนะครับมันเหลืออยู่จำนวนหนึ่งคราวนี้เนี่ย ที่ผ่านมาผมยกประเด็นปัญหาอยู่สองเรื่องนะครับคือ
ค่ะ
งบประมาณส่วนใหญ่เนี่ย แทนที่จะเอาไปใช้ กับ การดูแลระบบระบายน้ำเช่นการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่ง ปรากฏว่าในปีหกหกเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยนะครับที่อยู่ตามเขตต่างๆห้าสิบเขตมีอยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านบาทเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งห้าสิบเขตหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเนี่ยคิดยังไงมันก็ไม่พอใช่ไหมในขณะเดียวกันถ้าเกิดเทียบกับ
ครับ
คลองช่องนนทรีที่กำลังจะทำอีกเฟสหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดผมดูตัวเลขมันอยู่ประมาณสักห้าร้อยกว่าล้าน
อืม
อืม
ค่ะ
คุณดูดิคุณดูการจัดงบประมาณดิคือผมไม่ได้บอกว่าคลองช่องนนทรีมันไม่มีประโยชน์เลยนะแต่
ค่ะ
ครับ
เราพิจารณาถึงจำนวนประชาชนที่ได้รับประโยชน์จากมันสิระหว่าง
อืม
คนที่ได้ไปใช้ประโยชน์จากคลองช่องนนทรีถูกปะ
ค่ะ
กับ การ ลอกท่อและดูแลระบบระบายน้ำเนี่ยตามเขตต่างๆทั้งห้าสิบเขตที่คุณจัดงบแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเนี่ย
ครับ
คือแสดงว่าเป็นเป็นการจัดงบของฝ่ายบริหารเก่าที่ไม่ได้เห็นความไม่ได้เห็นความสำคัญของประชาชนที่อยู่อาศัยจริงๆตามตรอกตามซอยตามหมู่บ้านต่างๆเลยถูกปะ
อืม ค่ะ
ไป ทุ่มกับสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ไม่รู้อะถูกไหม
อืม
คราวนี้ อันนี้คือเรื่องปัญหาที่หนึ่งคือการจัดสรรงบประมาณที่
อืมค่ะ
ไม่สมเหตุสมผลนะครับ
ถามถามแทรกนิดหนึ่งค่ะคุณวิโรจน์คะ พวกนี้มันจะผูกพันไปจนถึงเมื่อไหร่เหรอคะ งบ งบที่จัดมาในเรื่องเหล่านี้เนี่ยค่ะ
คือหมายถึงคลองช่องนนทรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าการจัดงบ
คืออย่างนี้ครับสำหรับ
ทางเหล่านี้
คืออย่างนี้โดยโดยกฎหมายเนี่ยนะครับอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่เป็น งบผูกพันเนี่ยนะครับ อยู่ดีสภากทมเนี่ยจะปรับลดไม่ได้นะครับไอ้เนี้ย
อืม
จะปรับลดไม่ได้จะตัดไม่ได้นะจะตัดไม่ได้เถอะจะจะตัดทิ้งไม่ได้ส่วนใหญ่ก็คือการชะลอโครงการแล้วก็ลดงบประมาณลง นี่นะ
ค่ะ
ครับ
บอกว่าต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารหรือหรือท่านผู้ว่าชัชชาติละ ที่ต้องเอาโครงการต่างๆเหล่านี้ที่เป็นโครงการที่ก่อหนี้ผูกพันไว้กับไว้โดยที่ทำไว้โดยผู้ว่าคนก่อนเนี่ยนะครับแล้วฝ่ายบริหารก่อนเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่อยากจะโทษผู้ว่าคนก่อนเรียกว่าฝ่ายบริหารก่อนก็แล้วกันนะครับ
ครับ
อืม
คราวนี้ก็ต้องมาทบทวนครับว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นอะไรที่ยังไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรที่ยกเลิกสัญญาหรือลดสโคปของโครงการแล้วไม่ได้มีความเสียหายเนี่ยก็ต้องหาหาทางที่จะลดสโคปหรือลดขอบเขตลงเพื่อลดงบประมาณลงถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
หรือในบางส่วนที่ยังหาผู้รับ ยังไม่มีการประมูลยังไม่มีการ ยังไม่มีการประมูลยังไม่มีการก่อหนี้เลยนะครับก็อาจจะขอยกเลิกโครงการเพราะว่าไม่จำเป็นนะครับอันนี้เป็น
ครับ
อืม
หน้าที่สภาทำไม่ได้เป็นหน้าที่ฝ่ายบริหารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเนี้ยก็คงต้องผมว่าในปีหกหกนี้แหละจะต้องเป็นปีที่ทางผู้ว่าชัชชาติต้องทบทวนโครงการที่มีการก่อหนี้ผูกพันเอาไว้ทั้งหมดอย่างละเอียดซึ่งผมคิดว่า เข้าใจว่าในปีหกหกเนี่ยมีทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ
ครับ
แต่
ค่ะ
มีโครงการที่ยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันเอาไว้เนี่ยยังไม่มี การลงนามในสัญญาประมาณสัก เก้าพัน กว่าล้านงั้นในตัวเลขเก้าพัน
อืม
กว่าล้านเนี่ยจะเป็นโจทย์สำคัญของผู้ว่าชัชชาติเลยนะครับแล้วก็
อืม
ครับ
เนี่ยนะแล้วก็ถ้าเกิด ถ้าถามว่าถ้าตัวนี้ไม่ได้แก้จะเกิดอะไรขึ้นครับงบปีหกเจ็ดก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้อีกคือไม่มีงบประมาณในการที่จะมาดูแลเรื่องเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับหรือที่ทางท่านผู้ว่าบอกว่าเส้นเลือดฝอยเนี่ยก็จะงบประมาณก็จะตึงๆอีกนะจะจะดูขาดขาดอีกเหมือนเดิมนะครับนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ คุณคุณวิโรจน์พูด
จริงๆมันมีงบหลายอย่างที่มันน่าที่มันน่าสนใจนะคุณดู
ครับ อืมครับ
อืม
สิว่างบประมาณในการจัดซื้อเครื่องสูบน้ำอ่ะในช่วงที่
อืม
อืม
น้ำท่วมเฉียบพลันอย่างเงี้ยทุกคนก็คิดถึงเครื่องสูบน้ำถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าจัดงบประมาณจัดซื้อเครื่องสูบน้ำไว้เนี่ยแค่ห้าล้านบาท
ค่ะ
ได้งบซ่อมบำรุง
หือ ครับ
ห้าล้าน
ซ่อมเครื่องสูบ ห้าล้านบาท
ห้าล้าน
ครับ
ถ้าคุณฟังไม่ผิดหรอกนะครับถ้า
ครับ
ค่ะ
คุณโทรมาถึงผมภายในสามสิบวินาทีนี้
<laughs>
อาจจะถูกเพิ่มงบเป็นสิบล้านบาทนะ
อือ เพิ่มเพิ่มให้หน่อยสิครับ <laughs>
เนี่ยซื้อซื้อเครื่องสูบน้ำเนี่ยห้าล้าน
ครับ
ถูกไหมแล้วไอ้เครื่องไอ้ซ่อมบำรุงรักษาและซ่อมเครื่องสูบน้ำเนี่ยสี่สิบหกล้านคือมันก็
ค่ะ
ครับ
น้อยมากอะเมื่อเทียบกับ คลองช่องนนทรีอ่ะนึกมาไอ้เฟสนี้เนี่ยห้าร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีปัญหาที่ผมที่ที่น่าสนใจที่ผมที่ผมยกประเด็นคือ
ครับ ๆ
อุโมงค์ระบายน้ำอย่างเงี้ย เชื่อไหม
ค่ะ
อืม
ครับว่ามีการตั้งงบประมาณไว้ประมาณปีหนึ่งเกือบ สองพัน ล้านมาหลายปีแล้วแล้วก็ถูก
อืม
อืม
ตัดมาโดยตลอดถูกตัดเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
อืม ค่ะ
เบิกจ่ายต่ำมากคือผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคำว่าเบิกจ่ายคืออย่างนี้การเบิกจ่ายค่างวดต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคืบหน้าของงาน
อืม อื
ถ้า
ครับ
ม
ศัพท์แสงที่ว่าเบิกจ่ายได้ต่ำก็หมายความว่าอะไรงานมันไม่ค่อยคืบหน้า
อืม
ค่ะ
คลังก็เลยไม่ยอมให้เบิกไม่ยอมให้วางบิลอ่ะพูดง่ายๆเถอะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้งบประมาณที่มันเอาไปจองไว้เนี่ยนะครับ ประมาณ สองพัน ล้านก็เลยถูกตัดอยู่เรื่อยมานะล่าสุดปีหกห้านี่สนุกสุดนะครับ
อืม
ตั้งงบไว้แต่เดิมเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านเนี่ยตัดเป็นศูนย์เลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อา
อืม
เพราะปีหกสี่เนี่ย เบิกจ่ายได้แค่สี่สิบสองเบิกเบิกจ่ายได้ต่ำมากใช้คำว่า
ครับ
อืม
เบิกจ่ายได้ต่ำจริงๆและยิ่ง
อืม
ค่ะ
กรณีนี้ปีนี้ผมไปเช็คมาแล้วว่า ปีนี้นะครับไอ้ตัวเลขผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าปีหกห้าเนี่ยถูกตัดตัดเป็นศูนย์นะเท่าที่ผมเช็คได้นะครับเอาเรียกได้ว่าไอ้อุโมงค์ระบายน้ำเนี่ยมัน
อืม ครับ
ความคืบหน้าของงานมันช้ามากๆและ
ค่ะ
อา
ปีนี้ก็ยังอุตส่าห์ตั้งงบประมาณไว้อีกสี่ร้อยสี่สิบสองล้าน
อืม
ไอ้เจ้าสี่ร้อยสี่สิบสองล้านเนี่ยผมก็ต้องตั้งคำถามว่าผู้รับเหมารายเดิมเนี่ยนะครับเขาทำได้เหรอเพราะเขาต้องไปซ่อมไอ้ตัว
อืม
อืม
สะพานคลองเพชรตรงอุดมสุขที่ทรุดตัวไปด้วยอ่ะ
อ
ครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าก็บอกว่าจะต้องเจาะอุโมงค์ใหม่เลยซึ่งค่าเสียหายนี่ผมว่าเป็นหลักร้อยล้านเลยมั้งถูกไหม
ืม
อืม
ค่ะ
น่าจะนะ
ครับ
และคำถาม
อืม
ครับ
คือณวันนี้ประชาชนก็ถามว่าจะซ่อมแล้วเสร็จเมื่อไหร่ตรงตรงคนคนที่อยู่ในย่านอุดมสุขเนาะและคำถาม
ค่ะ
อืม
คือณวันนี้ผมไม่เห็นการตั้งงบประมาณในการซ่อมบำรุงหรือซ่อมแซมส่วนนี้ถูกป่ะก็แสดงว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยพพิจารณาแล้วว่าน่าจะเป็นความรับผิดของผู้รับเหมาผมก็
อืม
อืม
ค่ะ
ต้องถามว่าผู้รับเหมาเนี่ยเขารับผิดจริงหรือเปล่า
อา
แต่ถ้าเกิดผู้รับเหมาเขาไม่รับผิดเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการทางกฎหมายเพื่อชี้ชัดใช่ไหมว่าใครต้องเป็นผู้รับ
อืม
ครับ
ผิดถูกไหม
ค่ะ
อืม
เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยผมว่าผู้รับเหมาก็ต้องอาศัยสรรพกำลังเครื่องจักรวิศวกรคนงานในการไปซ่อมตรง
อืม
อืม
อุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนก่อนหรือเปล่าถูกไหม
ครับ อืมใช่
ค่ะ
อย่างนั้นไอ้งบประมาณในการสร้างไอ้อุโมงค์ระบายน้ำต่ออีกสี่ร้อยสิบสองล้านเนี่ยก็ควร
อืม
จะต้องชะลอออกไปหรือเปล่าเพราะ
ครับ
อืม
สมมุติถ้าเกิดไปจองงบไว้สี่ร้อยกว่าล้านคุณจอมพล
ครับ
บางคนบอกอ้าวก็ถ้าไม่เบิกจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรมันเสียโอกาสอย่างอื่นไงพอคุณไปจอง
ค่ะ อืม
อืม
งบเอาไว้อย่างโครงการที่จะลอกท่อลอกคลองบำรุงรักษาท่อระบายน้ำตามชุมชนตามตรอกตามซอยตามถนนต่างๆที่ต้องใช้เงินก็ไม่ได้ใช้ถูกไหมเพราะ
ค่ะ
ครับ
มันถูกผู้รับเหมาจองเงินไปแล้วจอง
อืม
อืม
โครงการนี้จองงบประมาณส่วนนี้ไปแล้ว และผมตั้ง
ค่ะ
ครับ
คำถามเนาะแล้วก็อันนี้คือประเด็นที่สองประเด็นที่สามที่น่าห่วงคือสำนักระบายน้ำก็เป็นสำนักที่มีการเบิกจ่ายต่ำมาก
ค่ะ อืม
หมายความว่าไงฮะหมายความว่างบประมาณที่จัดลงไปเช่นลอกท่ออย่างเงี้ยปรากฏ
อืม
ค่ะ
ว่ามีการประเมินว่าปีหกสี่และปีหกห้าผมไม่แน่ใจนะไอ้ท่อระบายน้ำทั้งหมด หกพันห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยทำได้แค่สี่ร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะ
กิโลคือคิดเป็นแค่เจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แสดง
ครับ
ค่ะ
ว่าอะไรแสดงว่างบประมาณที่จัดลงไปแทนนี่น้อยแล้วนะยังเบิกจ่ายต่ำอีกคือไอ้
อืม
อืม
งบแบบน้อยแล้วยังอุตส่าห์ไอ้ผู้รับเหมาก็ไม่ค่อยมีความคืบหน้าและหลาย
ครับ
ค่ะ
คนสกหลายท่านก็ไปเช็คก็พบว่ามีการทิ้งงานด้วย
อืม
อืม
นี่ก็เป็นปัญหา
มันทำได้เหรอคะ?
ก็ทิ้งงานปิดบริษัทไปก็อย่างนี้ฮะเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันมีการจ่ายหัวคิวกันเป็นทอดๆใช่ไหมครับแล้วผู้รับเหมา
อา
ไม้สุดท้ายอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่คุ้มทำแล้วไง
อืม
คือพอผู้รับเหมาเขารู้ว่าทำไปก็ขาดทุนก็ทิ้งงานเลยดีกว่าถูกไหม
เออ ครับ
อืม
มันก็มีแล้วก็แล้วก็แปลกนะครับว่าไอ้มีการมีมีถ้ามีอีกเรื่องนึงที่จะเล่าคืออย่างงบที่ปรึกษาของสำนักระบายน้ำก็ตั้งไว้ต้องสามสิบเจ็ดล้านอย่างเงี้ย
อืม
อ
อืม
ื ม ม
เออแปลกไหมเมื่อกี้บอกงบที่ทำความสะอาดท่อระบายน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านดูดิไอ้นี่สามสิบเจ็ดล้านเกือบหนึ่งในสาม
ซึ่งซึ่งซึ่ง ครับ อืม
ค่ะ
แปลกนะทำไมมัน
ซึ่งถ้าคุณ คุณวิโรจน์เล่าให้ฟังแบบเนี้ย สุดท้ายอ่ะผมก็นึกถึงสโลแกนของคุณวิโรจน์อ่ะ พร้อมชนทุกปัญหาอะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ชัชชาติเป็นผู้ว่าครับ
อืม
อ่ะ เอ่อ คุณวิโรจน์มีมุมมองมีข้อแนะนำอะไรถึง ถึงผู้ว่าชัชชาติ
คือผมคิดอย่างนี้ครับว่าในปีงบประมาณเนี่ยมันมันผีถึงป่าช้าเนาะ นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตัวงบประมาณเนี่ยทางท่านผู้ว่าก็ไม่ได้ทำเนาะ คราวนี้ผมก็ได้คุยกันแล้วก็มีการหารือกันใน
ครับ
การประชุมสกก้าวไกลเนาะ ผม
อืม
อืม
ก็ได้ให้ความเห็นนะครับแล้วก็ทุกคนก็ตอบรับดีว่าก็จะช่วยผู้ว่าชัชชาตินะครับในการปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้
ค่ะ
ครับ
ทางผู้ว่าชัชชาติเนี่ยได้เอางบประมาณที่เราตัดไปเนี่ย ไปวางแผนไปจัดสรรใหม่ นะครับไปดูแล
อืม
อืม
ระบบเส้นเลือดฝอยตามนโยบายที่ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยได้หา
อืม
ได้ได้ได้รณรงค์ในช่วงเลือกตั้งเอาไว้นะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แต่ด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยมันก็จะบอ
ค่ะ
อืม
กว่าต้องเก็บทุกเม็ดเก็บทุกอย่างเนี่ยมันคงไม่ทันมันคงงานละเอียดคงทำไม่ได้แต่
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก้าวไกลก็ให้เต็มที่ที่สุดแต่ ผม คิดว่านะก็ต้องขอขออนุญาตแนะนำทางท่านผู้ว่าตรงๆนะว่าในงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย
ครับ
คือเราคงต้องรบกวนทางฝ่ายบริหารเหมือนกันเนาะในการ ทบทวนเรื่องโครงการที่ก่อนหนี้ผูกพันหรือเรียกว่างบผูกพันเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ ต้องจัดงบประมาณมาเขาเรียกว่าให้ first draft อ่ะให้ draft แรกอ่ะมันดีกว่านี้ไอ้นี่คือ
ครับ
draft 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 ที่มามันดูเละมากนะครับนึกภาพไหม
อืม
แล้วจะฝ่ายบริหารก็แก้ไม่ไหวเพราะว่าเป็นฝ่ายบริหารชุดใหม่ใช่ไหมครับเวลาก็
ครับ
ค่ะ
ไม่มีด้วยเดี๋ยวทาง
ค่ะ
ทางผู้ว่าก็อยากจะแก้มากแต่ว่าเวลาไม่มีเพราะว่ามันมีเงื่อนไขเวลาตามกฎหมายต้องส่งเข้าสภาใช่ไหมสภาเองก็เวลาไม่มี
อืม ค่ะ
นะครับทุกวันนี้สภากทมนี่แปลกครั้งนี้แปลกมากนะคือตั้งคณะกรรมกรรมการวิสามัญเนี่ยนะครับพิจารณางบประมาณเนี่ยคราวนี้เราตั้งเต็มสภาเลยครับคือสกทุก
ครับ
อืม
คนเนี่ยเป็นคณะกรรมการเลยเพราะว่า
อืม
มันต้องช่วยกัน
ระดมกำลัง
ดูจริงๆนะครับต้อง
ค่ะ
ครับ
เรียกว่ามารุมมาตุ้มอ่ะคราวนี้แต่ว่ามันก็มันด้วยเวลาอันจำกัดแค่แบบไม่กี่สัปดาห์มันก็มันต้องหลุดได้แน่ๆถูกไหมถูกไหม
ค่ะ
ครับ
งั้น
อืม
ผมว่าเต็มที่ที่สุดก็พยายามจะตัดตัดลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นในพวกการสร้างค่ายลูกเสือก็ไม่รู้จะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีแผนการจัดค่ายอะไรที่
อืม ครับ
ค่ะ
ชัดเจนก็ยังสร้างค่ายลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยหลายสิบล้านเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
ก็จะปรับลดพวกนี้ลงเนี่ยเพื่อจะได้มีงบประมาณให้ทางท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับได้จัดสรรใหม่นะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็น่าจะ
ค่ะคุณวิโรจน์ ค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับเชิญครับ
เอ่อ คือแน่นอนว่าพอเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีความคาดหวังเนาะ แล้วก็ เรื่องที่คนกทมเจอมาตลอดฝนตกรถติดอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีทุกฝ่ายสอดประสานกันทำงานได้ตามที่คาดหวังไว้เนี่ยนะคะ คนกทมก็น่าจะอยากรู้ว่ามันจะใช้เวลาต้องใช้เวลาอดทนสักเท่าไหร่ถึงจะ
อืม
ปัญหาที่มันคาราคาซังมาเป็นหลายสิบปีอย่างนี้มันถึงจะดีขึ้นเหรอคะ เรื่องท่อเรื่องรถติดอย่างนี้เนี่ย
ผมว่านะ ผมคิดอย่างนี้ผมคิดในเชิงบวกนะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าทางสกเขตอื่นเนี่ยนะครับของพรรคอื่นเนี่ยเขาดำเนินการอย่างไรนะแต่ผมว่าก็ต้องผมว่าคงดำเนินการไม่ต่างกันเนาะอย่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สกก้าวไกลเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันนะครับพยายามที่จะเสนอ สำรวจความความความเดือดร้อนนะครับแล้วก็เสนอแนวคิดในการเรื่องของการดูแลระบบระบายน้ำท่อต่างๆตามเขตต่างๆเนี่ยให้ทางฝ่ายบริหารได้พิจารณานะครับซึ่งก็ทำ
ครับ
ค่ะ
ทำอย่างสุดความสามารถนะผมเชื่อว่าการจัดสรรงบประมาณที่เป็นการช่วยกันระหว่างฝ่ายบริหารกับทางสภาเนี่ยจะทำให้มีการขับเคลื่อนนะครับในการลอกท่อลอกคลองเนี่ยนะครับอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความคืบหน้าของงานมากกว่าฝ่ายบริหารชุดก่อนแน่ๆผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยผมเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ต่ำแล้วก็ฝนตกหนักก็มีโอกาสสูงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
การท่วมเนี่ยคงจะเกิดขึ้นบ้างนะครับคงหลีกเลี่ยงได้ยากนะบอกว่าจะไม่ท่วมเลยมันก็เป็นการเพ้อฝันจนเกินไปเนาะแต่ผมเชื่อว่าการระบายน้ำนะครับจะทำได้อย่างรวดเร็วกว่านี้นะครับก็
ครับ
ค่ะ
ลองให้โอกาสผมคิดว่าลองให้โอกาสทั้งผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็สกที่มาจากการเลือกตั้งจากเสียงของพี่น้องประชาชนได้ทำหน้าที่ผมเชื่อว่าดีกว่าเดิมแน่ๆนะครับ
อืม ครับ
อืม
เอ่อ สุดท้ายครับคุณวิโรจน์ครับ เอ่อ พอเราเจอปัญหาน้ำท่วมที่เป็นปัญหาคลาสสิกของกทมเนี่ย หลายคนก็จะมองไปว่าผู้ว่าชัชชาติโอเคผ่านมาประมาณ สอง เดือนที่เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยนะครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ดี มีกระแสที่ดี
ครับ
ทุกคนพร้อมให้ความร่วมมือ แต่พอเจอน้ำท่วมเนี่ยมันจะเป็นจุดตายที่ทำให้กระแสความนิยมลดลงไหม
ครับ
พอกระแสความนิยมลดลง ความช่วยเหลือความร่วมมือสอดประสานมันก็จะน้อยลงหรือเปล่า เอ่อคุณวิโรจน์มอง
ผมคิดว่าผม
มองว่าเป็นยังไงครับ
คือเสียงบ่นก็คงมีบ้างเนาะแต่สำหรับผมผมว่ายังเร็วเกินไป
อืม ครับ
คือผมว่าจะวิพากษ์วิจารณ์นะคือผมเป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเอ่อด้วยงบประมาณที่เหลืออยู่แค่นี้ผมเรียกว่าเงินก้นถุงที่ท่านมีเหลืออยู่แค่นี้นะครับท่านก็ทำอะไรได้ไม่ดีกว่านี้นะครับเต็มที่ก็คือลงไปบัญชาการนะครับไปสั่งการนะครับให้การตัดสินใจเฉียบพลันเฉียบขาดมากขึ้นแล้วก็จัดรถเทศกิจเอาไว้บริการประชาชนนะครับที่เก็บตกประชาชนที่กลับบ้านไม่ได้นะครับผมว่าในช่วงนี้ก็คงน่าจะทำได้ดีที่สุดเท่านี้นะครับ
อืม อืม ครับ อืม
แต่ผมว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยถ้าเกิด to be fair หรือว่าเพื่อความยุติธรรมนะ
ครับ
ในปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดตอนนี้คือท่านจะมีงบประมาณแล้วแต่ถ้าเกิดสำนักระบายน้ำก็ยังเบิกจ่ายได้ต่ำเหมือนเดิมการขุดลอกคูคลองต่างๆการดูแลท่อระบายน้ำก็ยังล่าช้าเหมือนเดิมเบิกจ่ายได้ต่ำเหมือนเดิมไอ้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านก็สมควรที่จะถูกตำหนิจากประชาชนนะ
ครับ
ถูกป่ะในปีหน้านะในปีหน้านะผมคิดอย่างนี้นะอืมในปีในปีเนี้ยในหลังจากผมว่าสักหน้าฝนปีหน้าแหละถ้าเกิดยังเป็นเหมือนเดิมไม่ดีขึ้นเลยนะครับเนี่ยท่านก็ต้องพร้อมรับฟังการวิพากษ์วิจารณ์แหละนะครับแต่ว่าท่านก็ยังมีเวลาอีกสี่ปีแหละถูกไหมในการที่ต้องค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าผมต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะคือ
อืม อา ครับ อืม ครับ
สมมติว่าถ้ามันดีขึ้นแล้วเนี่ยแต่มันจะมีบางจุดที่ท่วมเนี่ยมันก็ต้องชื่นชมว่ามันก็เป็นผลงานท่านนะแต่ว่า
อืม
อืม
จะบอกห้าสิบเขตแห้งกริบเลยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นความคาดหวังที่มันเกินเบอร์เกินไปอ่ะในความเห็นผม
ค่ะ
ครับ
นะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้